สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเบนจามินอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะพามาชมนะครับผมพื้นที่ดินแบ่งขายนะครับผมอยู่ที่เขตไทรน้อยนะครับผมตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับผมเป็นพื้นที่ริสแลนด์นะครับผมโครงการที่สองนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันนะครับผมว่าเรามีพื้นที่ตรงไหนบ้างนะครับผมบอกก่อนแล้วกันนะครับผมว่าพื้นที่ตรงนี้มีคนจองค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงด้านหลังผมนะครับผมที่มีรถแทรกเตอร์นะครับผมที่กำลังจะทำงานเนี่ย ดูก่อนว่ามีโครงการไหนที่หรือว่าเขตที่เราแบ่งขายน่ะมีตรงไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมภายในนะครับผมแล้วก็ area แถวๆนี้ครับย้ำก่อนอีกนิดนึงครับ area แถวๆนี้นะครับผมอยู่ใกล้ๆกับ ตลาดนัดครับผมตลาดนัดก็คือไทรน้อยครับเข้ามาแล้วก็วัด วัดไทรน้อยก็มีนะครับผมใกล้ๆใกล้ๆนี้เองครับผมเข้ามาที่โครงการนะครับไม่ไกลนะครับเดินทางสะดวกครับแล้วก็ใกล้ๆกับ วัดคลองเจ้านะครับผมที่สถานที่ที่ผมยืนตรงนี้เลยก็คือฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผมว่าโครงการเฟสสองของเราตรงนี้ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวตามผมมาเลยครับผมเชิญเลย ครับผมเดี๋ยวพาไปชมนะครับผมว่าโครงการ Richland ของเรานะครับผมเฟสสองว่าเหลือตรงไหนบ้างนะครับผมที่เราจะ จำหน่ายให้ลูกค้านะครับผมหรือว่า เอฟ ซี ทางบ้านที่สนใจบ้าน ที่ดินโทษทีครับผมเป็นที่ดินแบ่งขายนะครับผมนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ถนนนะครับผมถนนหลักก็เข้ามาก็จะประมาณสักห้าเมตรนะครับผมตรงนี้นะก็สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น พื้นที่ที่ดินนะครับผมหน้ากว้างแปดเมตรอันนี้ก็คือถนนทางหลักนะครับที่เข้าไปนะตรงนี้เรากำลังปรับสัดส่วนของที่ดินนะครับผมแล้วก็ตรงด้านหน้าที่จะกำลังจะเดินเข้าไปนะครับผมก็มีตรงไหนบ้างนะครับผม เรามีประปาน้ำประปาไฟ ครบนะครับผมแล้วก็ พื้นที่ถนนเข้าไปในโครงการของเราก็แปดเมตรนะครับผมเดี๋ยวไปชมเลยครับผมว่าเรามีตรงไหนบ้างที่ว่างนะครับผมไปไปเลยครับตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ก็ ช่วงนี้หน้าฝนหน่อยนะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับผม นี่ครับก็นี้เป็นรถ รถเครื่องจักรครับผมกำลังทำงานให้เราเนาะก็กำลังลงพื้นดินอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ นี่ปรับหน้าดินนะครับผมตรงนี้ก็เดินเข้ามาได้สบายนะครับผมเดินเข้ามาได้สบายเลย อันนี้เป็นโครงการลิสตี้ลิสแลนด์เฟสสองนะ ก็เข้ามาได้เลยนี่ครับผมว่าตรงนี้ก็น่าอยู่มากเหมาะสำหรับสร้างบ้านนะครับผมสร้างโคกหนองนานะครับผมเห็นไหมครับตรงนี้เป็นที่ของเราหมดเลยนะที่ถมเนี่ย นี่พื้นที่ตรงนี้อันนี้ก็เดินเข้ามานะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับผมย้ำเลยก็มีผมมีคลิปให้แล้วนะครับผมในคลิปนี้เลย ก็เหลืออยู่สาม สาม สาม สามแบ่งขายนะครับผมสามโฉนดเลยเรามีโฉนดให้เรียบร้อยนะมาดูที่โครงการเราได้เลยนะว่าเรามีพื้นที่ครบครันเลยครับผมสิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบนะพื้นที่คือถ้าเกิดว่า เอฟ ซี หรือว่า ลูกค้าท่านไหนชอบ อ่าพื้นที่ดินแบ่งขายเนี่ย ผมแนะนำตรงนี้ครับค่อนข้างจะสงบนะ เงียบสงบมากครับผมไม่มีความวุ่นวาย เนี่ยตรงนี้ก็เป็นมีคนซื้อไปแล้วนะ <laughs> ตรงนี้ส่วนนี้ มีคนซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยตรงนี้ก็เหมาะสำหรับโคกหนองนา ส่วนตรงกลางนี่ครับผมเรากำลังจะถมนะ ถมให้หมดเลย แล้วก็เส้นตรงนั้นนะครับผมเห็นไหมครับ เส้นที่ ดินสีแดงๆครับผมนี่เป็นพื้นที่ ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น พื้นที่จับจองเป็นบางส่วนแล้วนะ เดี๋ยวดูด้านบนผมได้เลยนะครับ ผมจะขึ้น pop-up ให้นะครับผมรูปว่า หรือลองทักเข้ามาก็ได้นะครับผมว่าเราชอบตรงไหนส่วนไหนของโครงการบ้างครับ แต่ตอนนี้ก็มีคนจองเยอะนะ เพราะว่าเนื่องจากมีล่าสุดมีอัยการมาจองด้วย เพราะว่าเขาบอกว่าเออน่าน่าสนใจดีคุณทำคลิปโอเคนะเขาบอกว่าอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เขาอยู่ที่ อ่าไม่ไกลครับผมอยู่ที่ นครปฐมเรานี้เองนะครับ ก็เข้ามาก็ไม่ไกลนะครับผมก็มาเจอพื้นที่ดินแบ่งขายของเราสวยๆเลย โหบรรยากาศดีครับ นี่ บรรยากาศดีมากครับ ก็คือมาเรื่อยๆ ตอนนี้ผมเดินอยู่นะ ก็คือเดินอยู่แล้วก็บรรยากาศก็ค่อนข้างจะเงียบสงบ นี่ครับ เหมาะสำหรับโคกหนองนา โดยแท้จริงนะครับผม นี่พื้นที่ ให้ดูแอเรียเรื่อยๆครับผม ตรงนี้นะครับผมก็ย้ำเลยตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เลยครับผมนี่ตรงนี้ ตรงนี้เลยครับผมแล้วก็ตรงแมคแมคโครเนี่ยก็คือ อ่าเราจะทำเป็นโมเดลนะครับผมโคกหนองนานะ ตรงแมคโครที่ทำมา ก็คือจะกำลังจะถมดินอยู่ครับ แล้วก็ทำเป็นพื้นที่โคกหนองนาตรงนี้เลย พื้นที่ตรงนี้เลย แล้วส่วนด้านหลังของผมตรงนี้นะครับผมนี่จะเป็นพื้นที่ที่ว่างนะครับผมหนึ่งจุด สองจุดสามจุดติดต่อครับผมตรงนี้เลย ผมขึ้น pop-up ให้แล้วนะครับ ผมขึ้น pop-up ให้แล้ว นี่พื้นที่ตรงนี้เลย ที่ยังว่างอยู่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ อืม อันนี้จะเป็น ที่เรายังถมไม่เสร็จนะครับ ผมตรงนี้ ดูในแปลนได้นะครับผมหรือสนใจก็มาดูที่โครงการเราได้เลย รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่ อันนี้ก็คือให้ดู สามร้อยหกสิบ องศา ตรงที่ผมยืนอยู่นะตรงนี้จะเป็นถนนที่เข้ามานะ เนี่ย เป็นถนนที่เข้ามาปุ๊บ เรามีการ แบ่งเขตแดนได้ชัดเจนนะครับ ผมมีโฉนดที่ดินให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ย้ำได้เลยนะครับผม เราเข้ามาไม่ไกลนะครับผมถนนหลักเห็นไหมครับ ตรงนู้นเลย ถนนหลักที่เข้ามาก็ อ่าเขาเรียกว่าเทศบาล ไทรน้อย เข้ามาก็ใช้เวลาประมาณ สามกิโลครับ สามกิโล สามจุดห้ากิโล แล้วก็วัดไทรใหญ่เข้ามานี่นะ แล้วก็ของเรานะครับผมเป็นโครงการที่อยู่หลังวัด วัดคลองเจ้านะครับผมเห็นไหมครับวัดคลองเจ้าจะอยู่ตรงนู้นเลยครับนะฮะตรงเสา วิทยุไกลๆนะครับผมตรงนั้น นี่ระวังแบ่งเขตให้ชัดเจนเลย โอเคครับผม ท่านผู้ชมที่สนใจก็ลองทักเข้ามาหาเบญจมินได้นะครับผมบ้านและที่ดิน ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ห้า นะครับโอเค ครับผมสำหรับด้านหลังผมนะครับผมที่มีแมคโครกำลังปรับพื้นที่ดินนะครับผมตอนนี้เราจะทำเป็นโครงการโมเดลนะครับผมเป็นโคกหนองนานะครับผมตรงนี้ก็คือจะเป็นโมเดลใหม่เลยนะครับผมสำหรับพื้นที่ที่เราปรับสัดส่วนพื้นที่ที่ดินนะครับผมว่าตอนนี้จะเป็นเฟสสองนะครับผมที่ผมแจ้งไปในคลิปนะครับเป็นเฟสสองแล้วก็ด้านหลังนะครับผมจะเป็นโมเดลโคกหนองนานะครับผมก็คือเป็นโครงการต้นแบบนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวกำลังทำพื้นที่ใหม่แล้วก็ปลูกสร้างให้อย่างดีเลยนะครับผมเพื่อเป็นการแนวในการตัดสินใจซื้อที่ดินแบ่งขายของเรานะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมโครงการอื่นกันต่อเลยนะครับผมสวัสดีครับ ครับผมไปกันต่อเลยนะครับผมด้านหลังผมนะครับผมที่มีรั้วคาร์บอยนะครับผมเป็นโครงการเฟสสองนะครับผมตอนนี้มีอยู่ประมาณสามเขาเรียกว่าสามโฉนดเลยทีเดียวนะครับผมด้านหลังเนี่ยคือตอนนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับผมท่านไหนที่สนใจนะครับผมก็สามารถทักมาหาเบนจามินได้เลยนะครับผมมาดูที่โครงการได้นะครับผมว่าตรงนี้ที่เราแบ่งเป็นรั้วคาร์บอยตรงนี้มีสามที่นะไว้สำหรับสร้างบ้านนะครับตรงกั้นตรงกลางครับผมตรงนั้นก็คือมีสามที่สร้างบ้านได้สามหลังเลยทีเดียวนะก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับรายละเอียดนี่ผมฝากไว้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ลองมาดูแล้วกันว่าโครงการเฟสสองตรงนี้เรามีเราตรงข้ามเลยนะมีตรงข้ามเลยแล้วก็พื้นที่ถนนเข้าใน ในที่ดินแบ่งขายของเราเนี่ยแปดเมตรนะต้องบอกก่อนแปดเมตรแต่ถ้าเป็นถนนที่ถนนหลักนะครับผมก็จะเป็นขนาดประมาณห้าเมตรนะครับผมก็สวนกันได้ได้เยอะพอสมควรนะครับผมเดินทางสะดวกครับโอเคครับเดี๋ยวพาไปชมอีกทีนึงครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะตามมาเลยครับ
ทำเลไทรน้อยนั่นเองนะครับ แปลงที่อยู่ด้านหลังผมครับเป็นโครงการริชแลนด์โครงการสองเฟสสองครับเรามีทั้งหมดเจ็ดโครงการเลยทีเดียวฮะหลังนี้โครงนี้นะครับเป็นโครงสองครับมีที่แบ่งแปลง มีที่แบ่งมีที่แบ่งแปลงครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับผมด้านหลังผมนะครับผมจะเป็นโครงการเฟสเจ็ดนะครับผมสำหรับด้านหลังผมสุดเลยนะครับเห็นไหมครับถนนสีขาวๆนะครับผมจะเป็น คลองคลองทวีวัฒนานะครับผมของเราก็ไม่ไกลนะแล้วก็อยู่ตรงใกล้ๆกับวัดคลองเจ้านะครับผมเข้ามาตรงนี้พื้นที่ตรงนี้นะครับผมเป็นเฟสที่เจ็ดนะครับผมยังเหลือนะครับผมด้านหลังก็ติด ติดถนนเลยนะครับผมก็โทษทีครับผมเป็นติดคลองนะครับผมคลองทวีวัฒนาเลยทีเดียวนะครับสำหรับพื้นที่ที่งอกออกมาด้วยนะครับผมสำหรับด้านหลังผมนะก็คือพื้นที่คือแล้วก็ถนนนะครับผมอันนี้เราไม่ถมให้นะถนนเนี่ยถนนก็คือเราจะทำเป็นคอนกรีตให้นะครับผมขนาดพื้นขนาดหน้าหน้ากว้างของคอนกรีตนะครับผมอยู่ที่ แปด เมตรเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเราจัดให้เต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟครับผมเราทำให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ถนนแปดเลนด้วยตรงถนนหลักของของโครงการนะครับผมอันนี้ก็ถนนสาธารณะนะครับก็อยู่ที่ประมาณห้าเมตรครับผมสวนกันได้สบายเลยนะครับสำหรับด้านหลังผมนะอันนี้ก็คือมีเหลือเยอะครับอันนี้เพิ่งเพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยครับผมมีโฉนดที่ดินเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มาดูได้เลยถ้าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมที่สนใจโครงการที่เจ็ดนะครับผมก็มาดูได้เลยว่าแอเรียของเราโอเคไหมเหมาะสำหรับสร้างบ้านไหมผมแนะนำเลยว่าตรงนี้แนะนำเลยนะครับผมเหมาะสำหรับการลงทุนหรือว่าซื้อบ้านก็ได้นะครับผมทำเป็นสร้างบ้านก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวกลับกล้องไปอีกมุมหนึงนะครับผมอีกตรงข้ามหนึ่งเลยครับผมก็จะเป็นพื้นที่โครงการที่เจ็ดเหมือนกันครับผมตรงข้ามกันนะเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงครับนี่ ขออนุญาตกลับกล้องครับปั๊บนี่ครับผม นี่ครับตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเขตว่างนะครับผมก็ว่างเป็นหลายส่วนอยู่เหมือนกันนะอันนี้เขาขออนุญาตเข้ากล้องอีกนิดนึงครับผมตรงนี้ก็ด้านหลังผมนี่ก็ว่างอีก เหมือนกันนะครับผมอยู่ฝั่งเดียวกับแมคโครที่กำลังทำงานนะครับผมตรงนี้ก็คือผมขึ้น backdrop ไว้เลยนะครับผมขึ้นรูปขึ้นอะไรให้เรียบร้อยเลยว่าโครงการเฟสเจ็ดเนี้ยก็คือมีตรงไหนบ้างแล้วก็ตรงไหนที่ว่างบ้างนะครับผมแล้วก็มีท่านอื่นจองไปแล้วบ้างบางส่วนเหมือนกันนะครับผมอย่าลืมครับเดี๋ยวพาไปโครงการที่หกต่อครับผมว่าโครงการที่หกเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มีพื้นที่ขนาดเท่าไหร่เนื่องจากทำไมไม่ไปสองแล้วก็หก เจ็ดเลยก็คือสองกับเจ็ดติดกันเลยนะครับผม <laughs> ก็เลยก็ต้องต้องคุยในเรื่องโครงการที่เจ็ดก่อนครับผมว่ามันใกล้กันเนาะจะได้ทำคลิปครั้งเดียวเลยอ่ะบอก area นิดนึงครับผมย้ำเลยครับ area ของเรานะครับผมอยู่เทศบาลมาจากโครงอ่าจากโครงการไปเทศบาลนะนี่ดีกว่าจากโครงการมาเทศบาลนะครับผมก็คือใช้เวลาประมาณสี่กิโลนะครับผมแล้วก็วัดไทรใหญ่นะครับผมติดกันนะกับ กับสำนักงาน เทศบาลนะครับผมใกล้กันก็มาใช้เวลาประมาณสี่กิโลเหมือนกันนะครับผมแล้วก็หลัง หลังวัดคลองเจ้านะครับผมที่ตรงนี้ที่เฟสเจ็ดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมเหมาะสำหรับลงทุนนะแล้วก็สร้างบ้านนะครับโอเคครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็โทรหาเบนจามินได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ห้านะครับคิดจะซื้อพื้นที่ดินแบ่งขายก็โทรหาได้เลยครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับผมเดี๋ยวพาไปชมโครงการที่หกเลยครับผมหลังผมเองนี่ครับผมก็คือจะเป็นโครงการที่ที่ดินแบ่งขายนะครับผมที่ยังเหลืออยู่นะก็เหลืออยู่ประมาณสอง สี่ หก เจ็ดแปลงเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมนะครับผมว่าโครงการที่เหลือของเรามีตรงไหนบ้างนะครับผมย้ำนิดนึงครับผมตรงนี้นะครับถนนหลักสาธารณะนี่ก็ประมาณสักสิบเมตรนะครับผมก็คือเดินทางสะดวกนะครับเรามีน้ำไฟให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับโครงการที่หกของเราแล้วก็มีดินนะครับผมก็คือพื้นที่ของทางเข้านี่เป็นคอนกรีตขนาดแปดเมตรเลยทีเดียวนะครับนี่ตรงด้านหลังของผมก็ที่ติด ถนนสาธารณะนี่ก็จะว่างอยู่ประมาณสี่แปลงครับเดี๋ยวพาไปดูแปลงที่เหลือแล้วก็ด้านในด้านนอกกันดีกว่านะครับผมตามผมมาเลยครับผมเชิญเลย ครับผมพื้นที่ตรงนี้นะครับผมเป็นโครงการที่หกของเรานะครับผมริสแลนด์ของเรานะครับผมตรงนี้ถนนสาธารณะนี่ก็คือประมาณสิบเมตรเลยทีเดียวนะครับผมกว้างครับอันนี้ก็ถนนหลักที่เราจะไป ด้านนอกนะครับผมก็จะไปที่ เซ็นทรัลเวสเกตนะครับผมเส้นนี้เซ็นทรัลเวสเกตใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะครับวิ่งมาโครงการที่เจ็ดตรงนี้เลยนะครับผมนี่ครับพื้นที่ตรงนี้ที่เราแบ่งขายนะครับผมเนี่ยจะเป็นพื้นที่โครงการที่หกนะครับผมมาดูได้เลยครับผมเหมาะสำหรับนักลงทุนหรือว่าซื้อไว้ทำบ้านก็ได้นะครับผมปลูกปลูกไว้ซื้อทำบ้านก็ได้นะครับผมขึ้นแบรนด์ไว้ที่เหลือนะครับผมตรงนี้เลยครับก็จะมีว่าเหลือโครงการไหนบ้างไอ้โทษทีครับว่าเหลือพื้นที่ตรงไหนบ้างครับผม บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ แล้วก็ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ที่ติดคลองทวีวัฒนานะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับผมตรงนี้ เนี่ยตรงนี้จะเป็นถนนหลักนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในเลยนะครับ อ่าจะเดินไปไกลนี่ครับถนนตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เราขายไปแล้วนะครับผมที่กำลังสร้างสร้างบ้านเห็นไหมครับตรงนี้พื้นสุดท้ายเลย ซ้ายมือนะครับผมตรงนี้แล้วก็ถนนนะครับผมถนนหลักที่เราจะเอาเข้าไปหมู่บ้านนะครับก็อยู่ประมาณ แปดเมตรนะครับเข้าไปตรงนี้ นี่พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ โล่งๆนะครับนี่ ก็ไว้สำหรับ สร้างบ้านได้เลยนะครับผมพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือจะพาเดินเข้าไปด้านในนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกของเราครบนะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำไฟนะครับผมเราทำให้เรียบร้อยเลยทุกโครงการเลยนะครับผมย้ำเลยทุกโครงการเราทำให้เรียบร้อยเลยเนี่ยอันนี้ก็คือผมเดินเข้ามาด้านในนะครับผมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็น คุณหมอนะครับผมคุณหมอนะอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งกำลังสร้างโครงการเนี่ยครับผม กำลังสร้างบ้านอยู่ที่ติด คลองทวีวัฒนาเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู เขตแดนทุกอย่างเราทำให้เรียบร้อยเลยครับผมมีโฉนดพร้อมเลยนะครับ นี่มองย้อนออกไปนิดนึงนะครับผมอันนี้เป็นโครงการหกนะ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาหาผมได้เลยครับเบญจมินทร์บ้านและที่ดินครับ อันนี้บ้านที่กำลังสร้างอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับผมว่าด้านในเป็นอย่างไรบ้างอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นรั้วคาร์บอยเนี่ย คือยังไม่มีเจ้าของนะครับผมตรงนี้หนึ่ง สองสามยังไม่มีเจ้าของครับ ขออภัยครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในเลยนะครับ เดินไปเรื่อยๆเลยเนี่ย พื้นที่ตรงนี้หลักแดนทุกอย่างก็คือแบ่งเขตชัดเจนนะครับ อันนี้ที่ผมเดินตรงนี้คือพื้นที่ เขาเรียกว่าถนนที่เข้ามานะครับผมเราแบ่งเขตแดนไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับนี่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นโล่งๆเลยนะครับผมตรงนี้นะ นี่ครับ โล่งๆเลยเดี๋ยวพาไปดูที่ อ่าตรงนี้ครับผมยังไม่มีเจ้าของนะตรงนี้เลย พื้นตรงนี้เลยที่เป็นคาร์บอยนะครับเนี่ยรั้วคาร์บอยยังไม่มีเจ้าของนะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในเลยนะครับผมเนี่ย ส่วนฝั่งซ้ายมือผมนะครับผมที่มีรถจอดอยู่ก็มีเจ้าของแล้วครับ ฝั่งซ้ายนะแต่ฝั่งที่รถยังไม่มีเจ้าของนะครับฝั่งที่สร้างบ้านนะครับผม เนี่ยอันนั้นมีเจ้าของแล้วเดี๋ยวไปดูที่ติดกับ อ่าคลองทวีวัฒนานะครับผมตรงนี้ อันนี้โครงการที่หกนะครับย้ำเลยผมขึ้น บอร์ดไว้ให้เลยนะครับผมขึ้นรูปไว้ให้เลยว่า ตรงไหนพื้นที่โครงการที่หก ว่างยังไงบ้างนะครับผม เข้ามาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆก่อน นี่ครับ เขตแดนนะครับผมพื้นที่ตรงนี้เลยกว้างมากนะครับผมตรงนี้ นี่ขนาดเขตผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วขึ้นรูปให้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เขตแดนเนี่ยมีโฉนด ก็คือตรงนี้เลยครับมีโฉนดตรงนี้เลย นี่ครับเดี๋ยวผมวาง นี่ครับเห็นไหมเขตแดนตรงนี้แหละมีโฉนดเรียบร้อยแต่ส่วนที่งอกออกไปนะครับผมนี้เป็นของเราเองเลยนะ นี่ด้านหลังเนี่ยเป็นของเราเองเลยที่งอกออกไปนะครับอันนี้จะเป็น คลองทวีวัฒนานะครับผมตรงนี้ คลองสะอาดมากครับผมรื้อตลอดเลยนะครับผม ทุกๆเดือนก็ว่าได้นะครับผม นี่ทุกๆเดือนรื้อตลอดนะครับสะอาดครับ เห็นไหมครับอันนี้พื้นที่สำหรับ พื้นที่ที่ดีมากอันนั้นถนนใหญ่นะครับที่ไปสายเหนือที่ผมแจ้งนะครับผมไปอุทัยธานีไป สายเหนือนะครับเนี่ยตรงนี้ไม่ไกลครับก็คือออกถนนใหญ่ก็ไปได้เลยครับตัดไปถนนใหญ่ได้เลยนะ นี่ครับควาง ก็คือเดินเดินทางง่ายครับนี่ครับ อันนี้เป็นรั้วคาร์บอยที่ยังว่างอยู่นะครับผมเห็นไหมครับเขตแดนที่เป็นสีแดงๆครับผมอันนั้นก็คือสุดเขตแดนนะถ้าล้นออกมานี่ก็คือพื้นที่งอกนะครับ นี่ครับ เนี่ยอันนี้ก็คือให้ดู พาโนรามาครับผมสามร้อยหกสิบองศานะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูตรงคลองนิดนึงนะครับผมนี่ครับ ตรงนี้นะครับผมก็ย้ำก่อนว่าตรงคลองเนี้ยตรงนี้ครับคือเรากั้นกั้นเป็นเทปูนให้เรียบร้อยนะครับผมคือน้ำไม่เซาะแน่นอนเลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ เป็นพื้นที่ของเราเลยเห็นไหมครับนี่ครับพื้นที่เรา คือเราวางเสาวางอะไรแล้วก็ทำเป็นกั้นกำแพงไม่ให้ดินสไลด์รั่วด้วยนะครับผมตรงนี้ เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของเราเลย นี่สวยงามไหมครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจหรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนสนใจที่ อยากได้ที่ดินสวยๆนะครับผมที่ติดแม่น้ำนี่แม่น้ำเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ <laughs> ครับก็น่าอยู่นะครับผมก็มาคุยรายละเอียดกันได้ที่โครงการเลยนะครับ อ่านี่ครับ โอเคครับผม ครับผมเป็นอย่างไรบ้างครับผมชมทางไปทั้งหมดสามโครงการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมไม่ว่าจะเป็นโครงการที่สองนะครับผมโครงการที่หกโครงการที่เจ็ดนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือรวมทั้งหมดนะครับผมตรงนี้ก็เป็นคลิปนี้มีอยู่สามโครงการนั่นเองนะครับผมและตรงที่แต่ละโครงการมีที่ไหนยังว่างอยู่นะครับผมก็สามารถจับจองได้เลยนะครับผมหรือว่าสนใจที่จะมาดูที่โครงการของเราก็ได้นะครับผมโทรนัดเบนจามินได้เลยครับศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ห้านะครับผมก็คือเดี๋ยวเราจะพามาดูโครงการทุกๆโครงการอยู่แล้วนะครับผมถ้า เอฟ ซี ทางบ้านที่สนใจนะครับผมสนใจโครงการไหนเป็นพิเศษก็ลองโทรมาหาผมหรือว่าอยากได้แปลนที่มันใกล้ๆตรงไหนครับผมในระหว่าง สามโครงการนี้ที่ผมไลฟ์อยู่นี้ครับผมเรียกว่าทำคลิปให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้ดูอยู่แล้วครับผมก็คือมีทั้งหมดอยู่สามโครงการนะย้ำเลยครับผมอยู่ที่เขตไทรน้อยนะครับผมก็คือมาไม่ไกลนะครับผมก็คือบอกก่อนบอก area ก่อนนิดนึงครับผมถ้ามาจากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับผมก็จะใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีถึงสี่สิบนาทีถึงนะครับแล้วก็มาจากเทศบาลไทรน้อยนะครับผมใช้เวลาประมาณห้ากิโลถึงตรงนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ วัดไทรใหญ่นะครับผมที่ติดกับเทศบาลนะก็ใช้เวลาเหมือนกันครับประมาณห้ากิโลก็ถึงแล้วนะครับ area แถวนี้ค่อนข้างจะสงบนะครับผมเงียบมากแล้วด้านหลังผมนี่ก็คือตรงนี้นะครับผมจะเป็นคลองทวีวัฒนานะครับโอเคครับผมถ้าสนใจโครงไหนเป็นพิเศษนะครับผมก็โทรหาเบนจามินได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ห้านะครับคิดจะซื้อที่ดินแบ่งขายสวยๆคิดถึงเบนจามินนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ